สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการวิเคราะห์เชิงลึกของเรา ดิฉันนุค่ะ
ผมพีคครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ เป็นเรื่องทิศทางความมั่นคงของไทยในยุคดิจิทัล เราจะมาเจาะลึกแผนยุทธศาสตร์ AI เพื่อความมั่นคงโอกาสไทยค่ะ ซึ่งเป็นบทวิเคราะห์ที่วางกรอบไว้น่าสนใจมาก ว่าจะเอา AI มาใช้กับงานความมั่นคงยังไง
ครับผมเอกสารเนี้ยเอ่อมอง AI เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเฉยๆ แต่เป็นเหมือนตัวเร่งที่จะยกระดับความสามารถด้านความมั่นคงของเราไปอีกขั้นเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าได้ไอเดียส่วนหนึ่งมาจากเอออย่าง UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงเลย คืออยากให้ไทยเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ให้ได้
ค่ะ เป้าหมายดูท้าทายมาก แล้วที่น่าสนใจคือเขาแบ่งแผนเป็นขั้นตอนชัดเจนเลยนะคะ มี สี่ ระยะหรือ สี่ เฟส ครอบคลุมเวลา ห้า ปีขึ้นไป ตั้งแต่แบบเริ่มวางฐานรากกันเลย ไปจนถึงขั้นที่ว่าเราจะไปแข่งขันในระดับภูมิภาคได้ยังไง เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูกันทีละเฟสนะคะ เริ่มเฟสแรกก่อนเลยนะคะ เฟสหนึ่งปีที่หนึ่งถึงสอง อันนี้เหมือนเป็นช่วงเตรียมตัววางพื้นฐาน เขาเน้นเรื่องการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันของเราก่อน แล้วก็วางกรอบนโยบาย จริยธรรม กฎหมาย พวกนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญคือลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน อย่างพวกคอมพิวเตอร์แรงๆ ที่ต้องใช้ประมวลผล AI แล้วก็เหมือนจะเสนอให้มีหน่วยงานกลางมาดูเรื่องนี้โดยตรงด้วยนะคะ
ใช่ครับครับถูกต้องเลยเอ่อและจุดที่น่าสนใจในเฟสแรกเนี่ย คือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องคนตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ทั้งคนที่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ AI โดยตรง แล้วก็ระดับผู้บริหารที่ต้องเข้าใจและนำไปสั่งการได้จริง รวมถึงต้องเริ่มสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหรือเอกชนไว้แต่เนิ่นๆด้วย ส่วนเรื่องคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงอันนี้เป็นจำเป็นมากครับ เพราะ AI มันซับซ้อนต้องใช้พลังประมวลผลเยอะจริง ๆ
ค่ะ พอพื้นฐานเริ่มแน่นแล้วก็เข้าเฟส สอง ปีที่สองถึงสาม อันนี้คือช่วงทดลองใช้และพัฒนานำร่อง เราจะเริ่มเห็นการเอา AI ไปลองใช้จริงในหน่วยงานหลักๆ ก่อน อย่างเช่น กองทัพบก อาจจะเอาไปช่วยวิเคราะห์ข่าวกรอง หรือดูความเคลื่อนไหวชายแดน หรืออย่างตำรวจก็อาจจะใช้ AI วิเคราะห์รูปแบบอาชญากรรม หรือติดตามผู้ต้องสงสัย ส่วนกระทรวงกลาโหมก็อาจจะเน้นไปที่ความมั่นคงไซเบอร์ก่อน
ครับ เฟสนี้เรียกว่าเป็นช่วงพิสูจน์ในสนามจริงเลย คือเอาแนวคิดมาลองดูว่ามัน work ไหม เรียนรู้ไปปรับปรุงไป และก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือต้องฝึกอบรมคนทำงานระดับหน้างาน ให้เขาเข้าใจและก็ใช้ AI เป็นจริง ๆ นะครับ ไม่งั้นลงทุนเทคโนโลยีไปก็อาจจะไม่คุ้มค่า
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนการลองผิดลองถูกเก็บข้อมูลเพื่อไปต่อในเฟสถัดไป ซึ่งก็คือเฟส สาม ปีที่ สี่ถึงห้า อันนี้จะเป็นช่วงขยายผลและบูรณาการแล้ว คือเอาสิ่งที่เรียนรู้จากเฟส สอง มาปรับใช้ให้กว้างขึ้น ให้ครอบคลุมหน่วยงานความมั่นคงอื่น ๆ ด้วย อย่างทัพเรือ ทัพอากาศ แล้วก็ต้องมีการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานให้มากขึ้น ตรงนี้น่าจะท้าทายพอสมควรเลยนะคะ เรื่องการแชร์ข้อมูลกันเนี่ย
ใช่ครับ เรื่องบูรณาการข้อมูลนี่เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ครับ ซึ่งในแผนเขาก็เสนอแนวทางไว้นะครับ คือให้มีการทำความร่วมมือกับเอกชน หรือที่เรียกว่า พี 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 มากขึ้น คือรัฐกับเอกชนมาร่วมลงทุนกัน แบ่งความเชี่ยวชาญ แบ่งความเสี่ยงเพื่อให้มันเร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีเสนอให้ตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้าน AI เพื่อความมั่นคงขึ้นมาด้วยนะครับ ให้เป็นเหมือนศูนย์กลางวิจัย พัฒนาความรู้เฉพาะทางด้านนี้ไปเลย
ฟังดูครบวงจรดีนะคะ พอเราขยายผลได้แล้ว มีศูนย์กลางความรู้แล้ว ก็มาถึงเฟสสุดท้าย เฟส สี่ ปีที่ ห้า เป็นต้นไป คือการยกระดับและการแข่งขันระดับภูมิภาค อันนี้คือเป้าหมายใหญ่สุดเลยใช่ไหมคะ ที่จะเป็นผู้นำในอาเซียน
ครับผม เป้าหมายคือการเป็นผู้นำในอาเซียนให้ได้เอ่อซึ่งหมายถึงว่าเราต้องมีความสามารถที่ก้าวหน้าจริง ๆ เช่น พวกระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อนขึ้น การป้องกันภัยไซเบอร์ที่เก่งขึ้นมาก ๆ แล้วก็ต้องสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของนวัตกรรมด้านนี้ให้มันสมบูรณ์ ตั้งแต่งานวิจัย ไปจนถึงการนำไปใช้จริง แล้วก็อาจจะต้องไปร่วมกำหนดมาตรฐานสากล หรือใช้ความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการทูต หรือที่เรียกว่า Tech Diplomacy ได้ด้วยครับ
โห ฟังดูเป็นแผนที่ใหญ่แล้วก็มองไปข้างหน้าไกลมากเลยนะคะ สรุปภาพรวมก็คือ แผนนี้มีความทะเยอทะยานสูงมาก วางโครงสร้างไว้เป็นขั้นเป็นตอน จากการสร้างฐาน ทดลองใช้ ขยายผล แล้วก็ตั้งเป้าไปถึงการเป็นผู้นำในภูมิภาคเลย การทำความเข้าใจทิศทางนี้ก็น่าจะสำคัญนะคะสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยี นโยบายหรือความมั่นคงเองก็ตาม
ใช่เลยครับ แผนดูดีมีขั้นตอนชัดเจน แต่เอ่อมันก็ยังมีคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อนะครับ คือ แม้ว่าแผนจะดูครอบคลุม แต่พอจะนำไปปฏิบัติจริงเนี่ย มันจะมีเรื่องความท้าทายสำคัญ คือเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคง กับอีกด้านหนึ่งคือ การคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ความเป็นส่วนตัวของประชาชน อันนี้เป็นโจทย์ที่ใหญ่มากและก็ละเอียดอ่อน ต้องบริหารจัดการให้ดีจริง ๆ ครับ เพื่อให้การพัฒนานี้มันเดินหน้าไปได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมด้วยครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเราค่ะ หากชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งต่อไป
และขอเชิญชวนให้ทุกท่านติดตามช่องพอดแคสต์ของเราต่อไปครับ เราจะนำเสนอประเด็นสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่สนับสนุนช่องของเราค่ะ พบกันใหม่ในรายการหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ